สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับหรือว่าสแกน QR Code บนหน้าจอของคุณได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้นะครับขายองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ ย้ำนะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับเราจะไป ราคานั้นนะครับเรามีนี่นะครับเครื่องรางนะครับ นี่นะครับ สิงห์นะครับหลวงพ่อหอมนะครับนี่นะครับเป็นงาแกะนะครับ ตัวละ 1,000 บาทนะครับนี่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับจะมีสินสามขวัญกับสิงห์มหาดไทยนะครับ นี่นะครับชอบตัวไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับตัวละ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับมาพร้อมกรอบเดิมๆเลยนะครับ เราไปรับชมกันเลยนะครับ องค์ที่1นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับ เป็นพระกิ่งครับ ไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ ลองยังไงดีวะเนี่ยสะท้อน นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับสะท้อนหน่อยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับเป็นเหรียญเสด็จเตี่ยร5นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่3นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับเป็นสมเด็จกุบางขุนพรหมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับเป็นพระผงปากน้ำนะครับหลวงพ่อสดนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่6นะครับ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนาคปกอีกเช่นกันนะครับวัดเขานะครับ นี่นะครับสะพานแว้งนะครับ เป็นพระปิดตานะครับด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นพระนาคปกนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นรูปดาวนะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับเนื้อออกสำริดแก่เงินนะครับองค์นี้องค์ที่8นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ นี่เลยองค์นี้องค์ที่9นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนะครับ นี่นะครับ ตามซอกมีน้ำทองด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ นี่นะครับ เป็นพระยอดขุนพลนะครับ เนื้อชิ้นสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเรื่องเป็นเหรียญหัวโตนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่ารุ่นหัวโตนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ วัดสวนขันนะครับ รุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ เนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะครับ นี่นะครับ มีปิดทองโบราณมาให้เห็นด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ เนื้อผงจุ่มรักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ นี่นะครับ หลังแบบด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ นางกำแพงเพชรนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ เป็นพระกุนางกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญจตุคามนะครับ นี่นะครับ เหรียญสแตมป์จตุคามนะครับ นี่นะครับ ออกปี30นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ รุ่นอินโดจีนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ นี่นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่22ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญอิสโล หลวงพ่ออะไรเนี่ยวัดธรรมศาลาหลวงพ่อน้อยเหรอครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่24นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่24ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26นะครับนี่นะครับ เป็นพระศิวลีนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังมีฝังพลอยด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่26นะครับ ด้านหน้ามีตะกรุดด้วยนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่27นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับนี่ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28นะครับ นี่เลยองค์นี้องค์ที่28นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับเนื้อออกสำริดแก่เงินนะครับนี่นะครับ ศิลปะนะครับ ศีล1ศีล2ศีล3ผมไม่แน่ใจนะครับองค์นี้องค์ที่23นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อคงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับองค์นี้องค์ที่29นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับพุทธซ้อนนะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับนี่นะครับเป็นพระคงนะครับองค์นี้องค์ที่31นะครับเป็นพระคงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับเตารีดนะครับองค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ องค์นี้องค์ที่34นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่35นะครับนี่นะครับ เป็นพระ คล้ายๆพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับเนื้อผงนะครับไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับนี่นะครับยันแบบนี้ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับองค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับนี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่36นะครับเป็นพระหลวงปู่หมุนนะครับเนื้อผงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่นะครับ มีคราบลักมีปิดทองโบราณด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นพระยอดขุนพลอีกเช่นกันนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่อีกเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่43นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่44ครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับสมเด็จขาโต๊ะรุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่46นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับกำลังทำน้ำมนต์นะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่47นะครับ นี่เลยเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้องค์ที่47นะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ปี55นะครับองค์นี้องค์ที่47นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่48นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับนี่นะครับมีลักแดงนะครับ ปิดทองเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่50นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อกันนะครับนี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับนี่นะครับ 0966614848 นะครับหรือว่าสแกน QR Code มาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ องค์นี้องค์ที่51เลยนะครับเป็นพระร่วงนะครับเนื้อชินนะครับเนื้อชินเงินนะครับเนื้อชินนะครับนี่นะครับปิดทองโบราณมาเลยนะครับองค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับรัชกาลที่5นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่53นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับไม่ทราบว่าออกวัดไหนนะครับองค์นี้องค์ที่54นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชอีกเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับเป็นสมเด็จเนื้อสีดำนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับเป็นสมเด็จเนื้อสีดำนะครับน่าจะออกวังหน้านะครับนี่นะครับมีผงตะไบทองตะไบเงินด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหลวง พ่อคูณนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ ออกปี08นะครับออกที่สุรินทร์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับ เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับนี่นะครับปิดทองด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับนี่นะครับเป็นพระ หูยาเนื้อชินสนิมแดงนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่61นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญรูปไข่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่63นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับ นี่นะครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญนะครับ พระเจ้าตากสินนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่65นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังอีกเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับผิวออกพายเงินนะครับหรือว่าออกสำริดแก่เงินแล้วนะครับองค์นี้องค์ที่67นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่68นะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่69นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับนี่นะครับ วัดอะไรเนี่ย จ่ายกฐินวัดวังสับปะรดนะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังอีกเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่70นะครับใครชอบเนื้อไหนทักมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นหน้าเสาห้านะครับ องค์นี้องค์ที่71นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับเป็นรูปเป็นเหรียญนาคปกอีกเช่นกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่72นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆเลยนะครับมวลสารแน่นตึบนะครับองค์นี้องค์ที่73นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่74นะครับเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญคุกเข่านะครับองค์นี้องค์ที่74นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่75นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่5นะครับองค์นี้องค์ที่75นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่76นะครับนี่นะครับเป็นพระอุปคุตนะครับ เนื้อสำริดแก่เงินนะครับองค์นี้องค์ที่76นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่77นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่77นะครับ นี่นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่78นะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์เนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้นะครับ อุดก้นด้วยนะครับ อุดข้างนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่79นะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่79ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่80นะครับ องค์ที่80นี่ละกันนี่นะครับ เป็นพระกิ่งน้อยนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่80นะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่81นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ผิวออกพายเงินเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนแก่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่81นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่82นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ น่าจะคล้ายๆหลวงพ่อทองสุขเลยนะครับ เนี่ยก้นมีอุดด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่82นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่83นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่83นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่84นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่84นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่85นะครับ โอ้ย นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่85นะครับ เป็นสมเด็จ เอ้ยไม่ใช่เป็นสมเด็จ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ออกวัดห้วยจระเข้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่85นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่86นะครับ พระไปไหนหมด นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่86นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ หลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดโก่งธนูนะครับลพบุรีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่86นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่87นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่87นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่88นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ ผิวด้านแล้วนะครับ ผ่านการใช้มานิดหน่อยนะครับ องค์นี้องค์ที่88นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่89นะครับ <coughs> นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่89นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับลงชาติแดงปิดทองมาด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่89นะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ ที่90นะครับ องค์ที่90นะครับนี่นะครับเป็นพระกุนะครับ ไม่ทราบที่นะครับองค์นี้องค์ที่90นะครับนี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่91นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อสำริดอมเขียวนะครับนี่นะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้องค์ที่91นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่92นะครับนี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้องค์ที่92นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่93นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่93นะครับเป็นพระชัยนะครับเนื้อเมฆพัดอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่93นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่94นะครับนี่นะครับเป็นพระพิฆเนศนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับผิวออกพายเงินนะครับนี่นะครับศิลปะสวยงามนะครับ องค์นี้องค์ที่94นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่95นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่95นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่95นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่96นะครับ ไปไหนแล้ววะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่96นะครับเป็นพระกิ่งเพชรกับนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่96นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์นี้องค์ที่96นะครับเป็นพระกิ่งเพชรกับนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่97นะครับนี่นะครับเป็นพระ รูปหล่อไม่ทราบที่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับองค์นี้องค์ที่97นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่98นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่98นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่99นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มอีกเช่นกันนะครับ ตัวหนังสือ 5 แถวพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 99 นะครับ องค์สุดท้ายของคลิปนะครับ องค์ที่ 100 นะครับ องค์ที่ 100 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ ไม่ทราบว่ากุที่ไหนนะครับ องค์นี้องค์ที่ 100 นะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ ใครชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ตามนี้ตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ เบอร์โทรหรือว่า ID Line นะครับ 0966614848 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ